สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหกค่ะรอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของเรียงเบอร์ม่วงนะคะ เสียงดังนิดนึงแข่งกับเสียงฝนค่ะช่วงนี้บรรยากาศดีมากเลยฝนตกเกือบทุกวันเลยทางนี้ อ่าเด่นหน้าปกค่ะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเด่นหน้าปกสองตัวสองกับสี่ค่ะงวดนี้ มาดูหน้าปกของเขางวดที่แล้ว เด่นให้เด่นสี่กับเจ็ด สี่ติดที่บนนะคะ ออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง ติดที่หลักสิบบนค่ะอ่าตามคาดเลย ตามคาด อ่ะ ติดมาสองเล่มเลย ดูข้อมูลย้อนหลังนิดนึง ของเรียงเบอร์ม่วง อืม เป็นไงคะ สามห้างวด ห้างวดติดงวดที่แล้วเข้าที่สี่ ออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง ติดที่บนอีกแล้วค่ะ ตามคาดเลย อ่างวด วันที่หนึ่งเดือนหกให้สามกับห้ามาห้าหลักร้อยนะคะ งวดนี้มาสี่หลักสิบบนอ่างวดวันที่สิบหกเดือนหกให้สี่กับเจ็ดมาหลักติดที่สี่หลักหน่วยบนนะคะออกห้าศูนย์สี่งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดให้เก้ากับห้าออกห้าศูนย์สามติดหลักร้อยบนค่ะ งวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดให้หนึ่งกับเจ็ดบนออกสาม สามหกล่างออกสองหนึ่งไม่ได้หนีไปไหนนะคะหนีไปล่างค่ะหนึ่งเขาให้หนึ่งกับเจ็ดหนีไปติดที่ล่างเฉยงวดนี้ต้องมาแน่หลุดบน มาบนจริงๆค่ะให้สี่กับเจ็ด สี่ติดที่หลักสิบบนเลยค่ะ อ่างวดต่อไปเรามาลุ้นกัน แอดจะจดไว้ให้หนึ่ง หก หก เจ็ดปากกาหลากหลายสีสันเหลือเกิน สอง กับสี่ค่ะอ่ารอลุ้นต่อไปก็จะนิ่งๆแล้วจะเป็นสีเขียวแล้ว สีน้ำเงินแล้วน่าจะนิ่งๆอยู่แค่นี้แหละ อ่าข้อมูลข้างในเล่มเลย อ่าหน้านี้เลยค่ะหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ มาหน้านี้เลย ตำรากบดำค่ะให้ห้ากับแปดค่ะ จับคู่สองตัวนะคะ จะมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าแปดที่ เม็ดเม็ดเดียวห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเลยค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ นิดเดียวเองให้สี่สองออกสี่หนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่เข้าอ่า ตกแรงมากค่ะเก่งจริงงวดนี้ค่ะ โหนบุดินให้เก้ากับศูนย์นะคะ มีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เก้าเลยค่ะเด่นสองตัวค่ะให้สองหนึ่งตัวเดียวเลยเม็ดเดียวเน้นๆ ดูงวดที่แล้วกัน หนูไปหันพัดลมออกไปทางนั้นเหรอลูก งวดที่แล้วค่ะ ตรงนี้ติดสองตัวล่างชุดโดนใจเข้าที่สี่หกตรงๆเลยนะคะ อ่าประมาณนี้เลยจ้า แคปได้แคปนะคะอ่าอีกหน้าหนึ่ง ชุดสองตัวตัวเดียวหนึ่งนะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ อ่าหน้านี้ไม่มีอะไรจ้ามาหน้านี้เลยค่ะ ปูทรงค่ะเด่นห้าตัวหนึ่งสามหกเจ็ดแปดค่ะเลขสวยแปดนะคะ เด่นห้าตัวมาสามตัวค่ะ เด่นห้าตัวงวดที่แล้วเข้าแค่ตัวเดียวนะคะเข้าที่สี่ตัวเดียวนะ คูโต๊ดก็ไม่เข้านะคะสามตัวสองตัวไม่เข้านะ ช้างเมืองนนท์ค่ะงวดนี้ ให้เด่นที่หนึ่งกับสองค่ะหนึ่งก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสองสองแปดสองค่ะขี่พายุมารวยเด่นสองรองเจ็ดค่ะ ไม่กวนแหละจะมีศูนย์สองสามสองสี่สองหกสองค่ะ ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเลยจ้า งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ โหนบุรินงวดนี้ค่ะ โหนบุรินเด่นสองค่ะสองหนึ่งสองสี่สองห้าสองแปดจ้า อาจารย์นิวัฒน์ให้เด่นที่หกนะคะสองหกแปดหกสี่หกห้าหกหกค่ะ อาจารย์นิวัฒน์ให้เข้าที่สี่หกล่างนะคะงวดที่แล้ว ตรงๆนะจ๊ะ อ่าฝั่งนี้ค่ะ ประชันเลขเด่นครูทรงอาจารย์อุดมค่ะครูทรง ชนกันที่สองหกสองสี่ค่ะต้องมาสักตัวประชันสองตัวล่างค่ะเด็ดชนกันที่สองกับสี่ค่ะ อ่างวดที่แล้วชนกันที่หนึ่งสามห้าติดหนึ่งมาที่บนนะคะ ล่างไม่มานะคะอ่า ประมาณนี้จ้า อันนี้น่าจะติดมาทั้งสองตัวหกกับสี่ อาจารย์อุดมค่ะเด่นสี่สุดเลยค่ะงวดนี้ สามตัวแปดสี่ห้าสองสี่สี่ค่ะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ค่ะสองตัวล่างให้เจ็ดค่ะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเลยจ้า อ่างวดที่แล้วให้เด่นล่างที่สี่ค่ะมาสี่จริงค่ะตัวเด่นเข้าแค่ตัวเด่นนะคะจับประกบสองตัวไม่เข้านะคะอาจารย์อุดม อ่าหน้านี้ไม่มีอะไรค่ะข้ามไปอีกนะคะ หน้านี้ค่ะดาวออฟไซด์ค่ะปักหลักเก้านะคะงวดนี้ จะมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าแปดจ้าชุดเดียวเก้าสามค่ะสี่สามเก้าค่ะ อ่างวดที่แล้วไม่เข้าค่ะดาวออฟไซด์ ประมาณนี้ค่ะ เสียงฝนตกแรงมากเลยอ่าหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ อ่าทางนี้ค่ะ อาจารย์ปัญญาค่ะเด่นสุดสามค่ะสี่สามเจ็ดค่ะสามหนึ่งสามสามสามห้าค่ะตัวเดียวแปดค่ะเลขท้ายมีแปดสี่แปดห้าแปดหกค่ะ อาจารย์ปัญญาไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว อืม เอาอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ ต่อไปอีกหน้าหนึ่ง สอบ้านผาแบน งวดนี้ค่ะเด่นเจ็ดค่ะรองเก้านะคะ จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าค่ะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าเลยค่ะ ชุดล่างสองตัวค่ะ จะมีสี่กับห้านะคะ สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดจ้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าห้า ห้าเจ็ดด้วยค่ะ อ่า ประมาณนี้เลย อันนี้ติดที่ล่างนะคะ หกสี่สี่หกค่ะ โอ้ สี่หกก็มา ติดล่างเลยจ้า เข้าที่สองตัวล่างตรงๆเลยนะคะ ดีเด่นดังตัวเดียวหนึ่งค่ะ งวดนี้มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ค่ะ อ่างวดที่แล้วไม่เข้าค่ะ ไม่ค่อยเข้า ฝั่งนี้ค่ะ ท้ายปกแล้วค่ะ ปูจำปาแห่งถ้ำภูเก้า สามกับเก้าค่ะ มีสามสองสามห้าหกสองหกห้าสี่ชุดค่ะ ให้สี่ชุด อ่างวดที่แล้วก็สี่ชุด ไม่เข้าค่ะ ใกล้เคียง คนเล่นเยอะมาก ห้าสามห้าสี่ อ่า ท้ายปกหนังสือ เรียงเบอร์ม่วงงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ